มีหลายสาเหตุที่ Dog Wonderland House ตัดสินใจส่งสุนัขไปประกวดภายใต้ F C I หนึ่ง การรับรองสายพันธุ์ F C I เป็นองค์กรสุนัขที่เก่าแก่ และมีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในโลก การได้รับรางวัลจากการประกวด F C I แสดงให้เห็นว่าสุนัขมีสายพันธุ์แท้ และตรงตามมาตรฐานสายพันธุ์ที่เข้มงวดของ F C I สิ่งนี้สามารถเพิ่มมูลค่าของสุนัขสำหรับการผสมพันธุ์ สอง การยอมรับ การชนะการประกวด F C I นั้นถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับเจ้าของสุนัขและ Dogs Wonderland House สิ่งนี้สามารถช่วยเพิ่มชื่อเสียงของคอกสุนัข และดึงดูดให้คนรู้จักสุนัขสายพันธุ์ที่เลี้ยงมากขึ้น สาม การปรับปรุงพันธุ์ การประกวด F C I ช่วยให้ผู้ตัดสินประเมินคุณภาพของสุนัขแต่ละตัว สิ่งนี้สามารถช่วยให้ Dog Wonderland House ระบุจุดแข็งและจุดอ่อนของสุนัขของตน และเลือกสุนัขพันธุ์ที่ดีที่สุดสำหรับการผสมพันธุ์ สี่ สุขภาพสุนัข การประกวด F C I มักต้องมีการตรวจสุขภาพสุนัขก่อนเข้าประกวด สิ่งนี้สามารถช่วยให้ Dogs Wonderland House แน่ใจว่าสุนัขของตนมีสุขภาพดี และปราศจากโรค ห้า การฝึกอบรมและการเข้าสังคม การเตรียมสุนัขสำหรับการประกวด F C I ต้องใช้การฝึกอบรม และการเข้าสังคมจำนวนมาก สิ่งนี้สามารถช่วยให้ Dog Wonderland House สร้างสุนัขที่มีนิสัยดีและเชื่อฟัง หก ความสนุกสนาน เจ้าของสุนัขและสุนัขมักจะสนุกกับการเข้าร่วมการประกวด F C I เป็นโอกาสที่ดีในการพบปะผู้คนใหม่ๆ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์สุนัข โดยรวมแล้ว F C I เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง การส่งสุนัขไปประกวดภายใต้ F C I นั้นมีประโยชน์มากมายสำหรับ Dog Wonderland House หมายเหตุ F C I ย่อมาจาก Federation Cynologique Internationale ซึ่งแปลว่า สหพันธ์สุนัขนานาชาติ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพจ YouTube Channel และ TikTok ของเราให้เพื่อนๆ ของคุณด้วยนะ เราจะพยายามสร้างผลงานดีๆ ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อไป ขอบคุณอีกครั้งจากใจจริง